วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการทำให้ดอกกุหลาบของเราออกดอกเยอะ ออกดอกสวยแล้วก็ ออกดอกได้บานสะพรั่งแบบนี้ค่ะ มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ วัสดุของเราในวันนี้นะคะ ก็มีด้วยกันสามอย่างค่ะ สูตรนี้เร่งดอกเห็นผลจริง ไม่ต้องหมักใช้ได้เลยค่ะ สูตรนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ พี่แรมทำแล้วนำไปใช้ปรากฏว่าดอกไม้ แล้วก็พืชผักของพี่แรมนะออกดอกได้รวดเร็วค่ะ อันดับแรกเนี่ยนะคะ ก็คือกะปิค่ะอ๋อ อันนี้ก็คือกะปิที่เราหาซื้อได้ตามตลาดนะคะนะคะ ในนี้ก็จะมีกุ้งหรือตัวเคยค่ะ อันนี้ก็คือผงชูรสค่ะ ผงชูรสนี้เราจะใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ และอันสุดท้ายก็คือนมจืดค่ะ นมจืดนี้เราก็ใช้หนึ่งกล่องค่ะ คุณสมบัติของกะปินะคะ กะปิจะช่วยในเรื่องของการเร่งดอก เร่งรากของพืชได้ดีค่ะ ผงชูรสนะคะ ผงชูรสนี้หรือที่เขาเรียกว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมต อันนี้จะช่วยเรื่องของการเร่งดอกได้ดีค่ะ เพราะว่าในผงชูรสนะคะ จะประกอบไปด้วยเนื้อปลาเนื้อสัตว์ นมไข่และผักต่างๆค่ะ เพราะว่าเขาจะสกัดออกมาแล้วค่ะ ก็จะทำให้ผงชูรสอุดมไปด้วยโปรตีนทุกชนิดค่ะ ผงชูรสนี้นะคะ เมื่อเรานำไปผสมน้ำนะคะ ก็จะทำให้เป็นกรดอะมิโนค่ะ ที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ ผงชูรสนี้นะคะ ถ้าใส่มากเกินไปก็ไม่ดีค่ะ เราก็ควรจะใส่ในปริมาณที่พอเหมาะกับต้นพืชของเราค่ะ แนะนำให้ใส่ในช่วงที่พืชของเรากำลังโตและแข็งแรงค่ะ จะทำให้พืชของเราสามารถสะสมอาหารได้มากค่ะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นดอกของต้นดอกไม้ของเรา ต้นผักของเรา ต้นมะนาวของเราให้ออกดอกได้ดีมากเลยค่ะ เมื่อเรานำผงชูรสไปผสมน้ำแล้วก็ไปฉีดพ่นนะคะ จะทำให้ต้นพืชของเราสะสมอาหารไว้ที่ใบแล้วก็ลำต้น แล้วก็ต้นของเขาได้เป็นอย่างดีค่ะ จะช่วยในเรื่องของการเร่งให้พืชของเรานั้นออกดอกได้ดีค่ะ อันสุดท้ายนะคะ นี่ก็คือนมจืดค่ะ นมจืดจะช่วยเรื่องของการเร่งใบได้ดีค่ะ เมื่อนำสามอย่างมารวมกันนะคะ จะทำให้ดอกไม้ของเราออกดอกได้ดีค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้ตาดอกออกดอกได้เร็วค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ อันดับแรกนะ เราก็จะละลายกะปิในน้ำอุ่นค่ะ น้ำอุ่นเราก็ใช้ค้อนแก้วนะคะ น้ำอุ่นจะช่วยเรื่องของการทำให้กะปิละลายได้เร็วขึ้นค่ะ จะดีกว่าที่เราใช้น้ำธรรมดาค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะ กะปิ สิบสาม บาทนะคะ กล่องนี้ กระปุกนี้ สิบสาม บาทก็ใช้ได้ ใช้ได้หลายครั้งค่ะเพื่อนๆ ใช้ได้หลายครั้งมากเลย กะปิเราใส่ไม่เยอะค่ะ เราใส่แค่หนึ่งช้อนก็พอค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ลงไป ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราก็จะละลายในน้ำอุ่นนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการความรวดเร็วนะคะ เราก็สามารถนำทั้งสามอย่างนี้ไปใส่เครื่องปั่น แล้วก็ใช้ปั่นได้เลยค่ะ จะทำให้วัสดุของเราเข้ากันได้ดีค่ะ แล้วก็ละลายในน้ำได้ดีมากค่ะ เมื่อกะปิละลายแล้วนะคะ อันดับต่อมาเลยเราก็ใส่ผงชูรสลงไปหนึ่งช้อนก็พอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ กะปิหนึ่งช้อน ผงชูรสหนึ่งช้อน แล้วก็คนให้ละลายค่ะ ให้ผงชูรสแล้วก็กะปิละลายให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ทำประจำค่ะ แล้วก็นำไปรดพืชรดผักเป็นประจำค่ะ ผงชูรสแล้วก็กะปิละลายแล้วค่ะ อันดับต่อมาค่ะ เราก็จะใส่นมจืดค่ะ นมจืดนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเร่งใบได้ดีค่ะ ทำให้พืชของเราเขียวงามเร็วค่ะ ใส่นมจืดลงไปหนึ่งกล่องเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสแล้วก็กะปิค่ะ ผสมกันเลยนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ได้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นของกะปิแล้วก็นมจืดค่ะ ผสมเข้ากันหอมมากเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมัก ใช้ได้ทันทีค่ะ หลังจากที่เราคนให้ละลายเข้ากันแล้วนะ เราก็สามารถไปผสมน้ำใช้ได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งวิธีการฉีดพ่นแล้วก็การราดรดลงดินค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ ต่อมานะ เราก็จะทำการกรองก่อนค่ะ ก่อนนำไปฉีดพ่นนะคะ เราก็จะทำการกรองก่อนค่ะ โดยใช้วัสดุที่เราหาซื้อได้ตามตลาดค่ะ นี่ก็คือกระชอนเล็กๆค่ะ จะใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะ อันนี้เราจะกรองเพื่อที่จะไม่ให้การฉีดพ่นไปอุดตันที่รูของการฉีดพ่นค่ะ ค่ะ ส่วนอันที่เหลือนะคะ ตรงนี้เราก็ไปผสมน้ำค่ะ แล้วก็นำไปราดรดลงดินได้เลยค่ะ เราก็สามารถนำไปราดรดลงดินสำหรับต้นพืชต้นผักได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเราทำแล้วเราใช้ไม่หมดนะคะ เราก็สามารถเก็บไว้ในขวดได้ค่ะ แล้วเราก็เก็บไว้ในที่ร่มค่ะ หรือไม่ก็เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ สูตรนี้สามารถเก็บไว้ใช้ได้ประมาณสามเดือนค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำแล้วก็เก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้ค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องใช้แบบเข้มข้นนะ ใช้แบบเจือจางค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมัก ใช้ได้ทันทีค่ะ สำหรับการราดรดลงดินนะคะ ส่วนผสมก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ อันนี้น้ำ ห้า ลิตรค่ะ เราก็จะใช้อัตราส่วนใน ห้า ช้อนค่ะ น้ำ ห้า ลิตรต่อที่เราผสมไว้ ห้า ช้อนค่ะ สูตรเร่งดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันก็จะเห็นความแตกต่างก็คือน้ำก็จะเริ่มมีสีขาวแล้วค่ะ อันนี้เราก็สามารถใช้ได้กับน้ำทั่วไปนะ ไม่ว่าน้ำจะเป็นน้ำจากห้วยหนองคลองบึงน้ำประปาได้ทุกชนิดเลยค่ะ สูตรนี้เราใช้ได้ทั้งการราดรดลงดินก็แล้วก็การฉีดพ่นค่ะ การราดรดลงดินก็จะทำให้ต้นไม้ของเรามีรากที่เยอะขึ้น แล้วก็รากก็จะหาอาหารได้เร็วขึ้น จะทำให้รากของต้นไม้มีการดูดซึมอาหารได้รวดเร็วค่ะ ส่งผลทำให้ต้นไม้ของเราต้นแข็งแรง แล้วก็จะเก็บอาหารไปเลี้ยงลำต้น แล้วก็ส่งผลให้ดอกไม้ของเราออกดอกได้เร็วค่ะ สูตรนี้สามารถใช้ได้กับพืชหลายๆชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ผักผลไม้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ การราดรดลงดินนะคะ เราก็จะใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำธรรมดาค่ะ ดอกกุหลาบก็เริ่มที่จะออกดอกแล้วค่ะ นี่สำหรับการฉีดพ่นนะคะ เราก็จะใช้ในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นถัง สาม ลิตรนะ เราก็จะใส่ลงไป สาม ช้อนค่ะ ก่อนใช้เราควรเขย่าก่อนนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันได้ดีค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลย สาม ช้อนค่ะ เราฉีดพ่นสัปดาห์ละครั้งก็พอค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ต้นไม้ของเรามีการ อา ออกดอกได้เร็วค่ะ แล้วก็ปิดฝาถังไว้ค่ะ หมุนค่ะ ถังฉีดพ่นนี้เราก็ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ หลังจากที่เราปิดฝาแล้วเราก็สูบลมค่ะ หรือปั๊มลมค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปฉีดพ่นได้เลยค่ะ การฉีดพ่นเราก็ฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นค่ะ ช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงที่ก่อน อ่ามีแสงแดดค่ะ จะดีมาก ช่วงเย็นก็จะเป็นช่วงประมาณ ห้าหกโมงเย็นค่ะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฉีดพ่นดีมากเลยค่ะ จะทำให้ต้นไม้ของเราออกดอกได้เร็วค่ะ อันนี้เราก็ฉีดไม่แรงค่ะ ฉีดเบาๆค่ะ การฉีดพ่นจะทำให้ อาหารไปเกาะอยู่ที่ใบและลำต้นค่ะ จะช่วยในเรื่องของการให้เขาสามารถเก็บสะสมอาหารได้ดีค่ะ การฉีดพ่นนี้จะส่งผลในเรื่องของการเลี้ยงดอกเลี้ยงผลได้ดีค่ะ เพราะว่าอาหารที่เราให้ไปนะก็จะไปเกาะอยู่ที่ใบและลำต้นค่ะ จะช่วยเรื่องของการเลี้ยงดอกได้ดีนะ การฉีดพ่นนะคะ เราควรฉีดพ่นในช่วงที่ต้นดอกไม้ของเรายังไม่ออกดอกค่ะ เมื่อต้นดอกไม้ของเราออกดอกแล้ว เราก็ควรหยุดการฉีดพ่นทันทีค่ะ ถ้าหากว่าเรายังฉีดพ่นต่อไปก็จะทำให้ดอกไม้ของเราเหี่ยวเฉาค่ะ แล้วก็จะเป็นดอกที่เล็ก ดอกฝ่อค่ะ จะทำให้ดอกไม้ของเราหลุดร่วงได้ง่ายค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็จะทำให้ดอกไม้ของเราออกดอกได้เยอะ ได้สวยงามค่ะ สูตรนี้ใช้ได้กับไม้ดอกไม้ประดับพืชผักทุกชนิดค่ะ ถ้าใช้แล้วได้ผลดียังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ